นะ
อ่ะคุณนุกไหน
ไหนอะตอนไหนไหนพูดกับปายหน่อย
ครับแม่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับแม่ได้ยินไปหรือเปล่า
อ๋อ ได้ยิน
โอ้ย เดี๋ยวให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่อ่ะ
แม่จะพูดกับคุณก่อน
ได้ครับแม่
ว่าไง
เอ้า
เอ้า
แม่ที่บอกก็เขาแม่จะมาไงได้ไงแม่ ทำไมแม่ขอคุยกับปายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้น่ะ
เออใช่ละเดี๋ยว
แม่ทำอะไรอยู่เนี่ย
แม่กำลังดู TikTok อยู่
อะไรนะ
ดู TikTok อยู่
แม่กำลังดู TikTok อยู่
แม่ มันจะไม่ได้ร้องเพลง